ต้มแซ่บขาหมูนะครับนี่ครัวลุงแมวครับนี่ครับ แบบนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมากินลุงแมว วิธีทำทำยังไง ตามไปดูเลยครับ ขาหมูสับหนึ่งกิโลคลุกเกลือล้างน้ำให้สะอาด ตั้งเตาใส่เกลือหนึ่งช้อน ใส่ขาหมู รสดีครึ่งทัพพี ระหว่างรอเดือด รอสุกมาหั่นผักกัน ข่า อ่อน หั่นข่าอ่อน ตะไคร้ สามต้น ใบมะกรูด พอประมาณ หอมแดง เจ็ดถึงแปดหัว มะเขือเทศสามลูก หั่นครึ่ง มะขามเปียก สองฝัก ผักชีเอารากไปเป็นเพื่อเครื่องสมุนไพร ตามนี้ ที่เหลือมาซอยมาหั่น ต้นหอม ซอย มะนาว ตามต้องการ ลุงแมวใช้ประมาณ สี่ห้า ลูก สูตรนี้เราจะปรุงข้างนอกมะนาวปรุงข้างนอกนะครับ พริกกระเทียม ตำโขลกพอหยาบๆ ผ่านไป เกือบประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำแห้งแล้ว เติมน้ำลงไปอีกที เครื่องสมุนไพร มะขามเปียก รากผักชี ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ลงไป มะเขือเทศกับกระเทียมไว้ก่อนนะครับของอ่อน ปิดไฟให้เครื่องสมุนไพรเดือดเข้าที่กัน สิบนาทีผ่านไป สุกเปื่อยแล้ว มะเขือเทศหอมแดงใส่ลงไป ต้มต่อสามนาทีเดือดแล้วครับ ปิดแก๊สเลย พริกกระเทียมที่ตำไว้ใส่ลงไป ผงนัวเล็กน้อย น้ำปลา ตามความต้องการไม่ต้องปรุงเยอะเพราะเราจะปรุงข้างนอกอีกทีนะครับเสร็จเรียบร้อยตักใส่ชามไปปรุงเหมือนกวยเตี๋ยวเลยนะครับสูตรนี้ นี่ครับปรุงด้วยพริกป่นบีบมะนาวใส่มีต้นหอมผักชี ขาดอะไรปรุงเรียบร้อยปรุงเหมือนกวยเตี๋ยวครับสูตรนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมครับ